ถึงแล้วนะครับผมนะฮะ10 อย่างหรือ10 ตัว10 ตัวหรือ10 อย่างพี่
เอาเป็นเสื้อแล้วกัน
เสื้อ
อ่า
10 ตัว
ในร้าน Chubbyboys
อันนี้
โบบะ
story หน่อย
เป็นแบบว่าที่ชอบเป็นพิเศษ
ขอซื้อได้ไหมพี่ถ้าเจอ
ขอซื้อได้ขายแต่ว่า
ได้ขาย
เป็นเสื้อที่เราชอบ มันก็จะมีบางตัวที่ไม่ได้ขายแต่ผมบอก แต่บางตัวก็คือเป็นตัวที่ชอบ
อ๋อ ได้พี่จัดไปงั้นเรามาเริ่มดูอันดับที่10ก่อนเลยพี่
เริ่มเลยครับผม
โอ้โห
ยัง
อย่าง
ยัง
อย่าเอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้คือแมนคายครับ
โอ้ยแสดงว่าพี่ชอบแมนคายเพราะว่าเสื้อที่พี่เขาใส่อยู่ดูแมนคายนะ
ใช่ ใช่แต่ว่าอันนี้คือเป็นงาน
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันใช่ไหมพี่
bootleg นะ เป็นปลอมปลอมยุคเก่าเนี่ย เราสังเกตอะงานมันจะไม่ละเอียดมากแต่ว่ามีปีตอกมีอะไร
อ่า
เพราะว่างานปลอมเขาก็ทำปี
อ่า
ทำตอกเหมือนกันที่ชอบเพราะว่าถ้าสังเกตอะดูในร้านอะเสื้อมวยปล้ำสีขาวอะ
โอ้ ผม ไม่ อ๋อไม่มีนะ
น้อย
อ่ะ
น้อยนะ
ค่อยมี
น้อยมากนะ แต่ถามว่าขายไหมขาย
ขายเท่าไหร่พี่ถ้าจะเอา
ใช่ ทักมาดีกว่า
ทักมาดีกว่านะ
ใช่ผมไม่อยากคุยเรื่องราคาเพราะว่าบางทีเราถูกใจอะนะถูกแพงๆว่ากัน
ถูกใจกันก็ วานไป
ใช่
อันดับที่9พี่
อันนี้
ไมเคิลเจโล
ก็ยังเป็นแมนคายแต่ว่าเป็นช่วงที่เขาปล้ำ
อ๋อนี่ก็แมนคายเหรอพี่
ใช้ชื่อว่าแคคตัสแจ็คใช่
ใครจะจัดนี่แบบอิสลี่
ทาวิสกอตเลยใช่
เนาะ เอาไม่ใช่ใช่ไหมพี่
คือตัวเนี้ยมันพิเศษตรงว่ามันเป็นตัวสมัยเขาปล้ำอยู่สมาคมใน ECW อย่างที่เขาใช้แคคตัสแจ็คอ่ะเพราะเขาเป็นคนชอบใช้พวกตะปูอะ ไม้พันลวดหนาม
อ่า
อืม
ตะปูอะมันแค
อ่าใช่ไม้
อืม
คตัสแจ็คอ่ะ
เบสบอลปัก
อืม
ใช่เหรอ
ตะปู ขวด
มึงคิดว่ามึงซักกับซอมบี้เหรอวะ
ใช่อันนี้คือเขาใช้
โอ้โห
นี่สายรุนแรงเหมือนกันนะพี่ใช่ไหมคนเนี้ย
ใช่ครับ อันนี้คือ King of Hardcore เลยนะ
โอ
เออปั้
คือแบบว่า
อ๋อ
มเดือดจัดอ่ะคนเนี้ย
ปล้ำเดือดเขา basic มวยปล้ำเขาก็ดีด้วย แล้วก็ความที่แบบว่าใจเขาได้อะเขาก็เลยเลือกที่จะเล่นอะไรที่มันเป็นแบบแนว hardcore เพื่อเอาใจให้คนดู
แรงแรง
ไปทุกสมาคมก็เถื่อนทุกสมาคม ตัวนี้ไม่ได้ขายเพราะว่าใส่
เก้า
อันดับที่8ดิ8
อันนี้ก็เป็น
มาครับ
Nature Boy
เช
The Nature Boy
เป็น Ric Flair
ริกแฟร์
feel
วู้
มันก็ feel เหมือนแรปทีนะ
เออคล้ายๆรับ
เออ
แบบตัวอักษรบิงบิงหน่อยอะไรเงี้ย
ทีมนะ
คือ
เขามี
ข้างหลังก็จะเป็นชื่อแก๊งเขา
ผมดู เขาแล้วผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ยเหมือนโดนคนเนี้ยโกงอยู่ตลอดเลย
โฟ
ใช่เขาเป็นที่ถ้าเราดูเขาจะเหมือนคนแก่ที่มีเล่ห์เหลี่ยม
จริงเหรอ
อ่าใช่
เล่นเหลี่ยมเยอะเล่นเหลี่ยมเยอะ
ใช่
แม่งขี้โกงชิปหายแบบ
แต่จริงๆคือเขาเป็นนักมวยปล้ำที่ดังมากแล้วคนชอบมาก
ดัง
นี่ก็เป็นอีกคนที่ปล้ำทุกที่เหมือนกันปล้ำสมาคมญี่ปุ่นปล้ำอะไรหมดเลย
ลิกแฟร์นะครับ
อืม
ใช่ครับ
ผมตัวนี้เป็น90ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเขาปล้ำ WWF ก่อน
อ๋อ
แล้วเขาก็โยกไป WCW ตอนประมาณปี 98 มั้ง
นี่ก็คืออันดับที่8อันดับที่7ครับพี่
คุ้นไหมเคยเห็นไหม
ไม่เลยพี่ศูนย์
อะไรวะ
The Godfather
The Godfather
ใครอะพี่
ไม่ทัน
อ๋อ
ไม่รู้อะ
หนังเรื่อง Godfather มันล้อเลียนเหรอพี่
ไม่เขาใช้ชื่อปล้ำว่า The Godfather เลยเขาคือ The Godfather นะตอนนั้นคือ smoke มีกัญชา
อ๋อ
เวลาเขาเดินออกมาปล้ำผู้หญิงเดินตามมา 20 คน
โอ
อ่
ก็เป็น
้
า
การเปิดตัว
Godfather อ่ะใช่
เออ
ต้องบอกว่าในมวยปล้ำที่เราดูหรือเราอะไรเงี้ยพีคอีกอย่างคือการเปิดตัวของแต่ละคนเพลงการเปิดตัวนู่นนี่นี่นั่น
อ่านี่เป็นกิมมิกหลัก
โคตรมัน
ข้างหลังก็จะมี
กิมมิกหลัก
เฮ้ยดู
like a fatty for this pump daddy pump daddy ก็เหมือนแบบ
เราเป็นป่าอย่างเงี้ยนะ
ป๋าป๋าแต่อย่างตัวนี้คือไปขอ trade น้องเข้ามา ขอแลกกันมา
อ่าฮะ
แลกกับตัวอะไรพี่
เราเอาเสื้อเราไปแลกอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยตัวนี้ขายครับแต่ว่าสูงหน่อย
อันดับที่6ครับพี่
เย
เสื้อตัวเองทำเสื้อตัวเองทำ
้
อ๋อพี่ทำเหรอเฮ้ยสวยเนี่ยเคนเนี่ยพี่
ใช่ เคนอันนี้เคนอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับอันนี้คือเป็นเสื้อที่ปกติมันจะมีลายที่มันเป็น MTV Deathmatch
อันนี้ว่าคล้ายๆ
ครับ
และเป็น Stone Cold คือเป็นรูปนี้เลยเป็นรูป
Stone Cold
Stone Cold ยืนบีบเลย
อือ
อ๋อ
ยืนบีบคอกระโหลกแต่ว่าเราอ่ะเอามาเปลี่ยนเราก็ดีไซน์ใหม่เป็นเคนที่แบบว่า
อ๋อ
character เขาอ่ะยังเป็นเหมือน Stone Cold คือเหมือนกันเลยเป็นหุ่น อันนี้ที่ชอบเพราะส่วนตัวเลยเคนเราก็ชอบไง
อ๋อชอบเคนอยู่แล้ว
ส่วนตัวเลยเคนเราก็ชอบแล้วก็รู้สึกว่าที่เราทำออกมาแล้วผลตอบรับมันดีเกินคาดว่ะ
อืม
ก็เลยชอบเลยพี่
อะไรเงี้ยใช่ก็เลยชอบ
แสดงว่าหมดแล้วไม่มีผลิตแล้วใช่ไหมพี่
หมดแล้วไม่มีผลิตแล้วครับ
อันดับต่อไปครับผมอันดับที่5
ตัดน่าจะชอบครับ
ใครพี่
เมื่อกี้ตัดถามอยู่ อันนี้เป็นเรมิสเตริโอตอนถอดหน้ากาก
เชี่ย
เย้
โอ้โหหน้ามึงอย่างนี้เหรอ
ใช่
ซาดโอ้โหใช่เลยอ่ะ
เชี่ย
ลองดูลองดู
เชี่ย
หน้าเหมือนไอ้โต้น้องมึงเลย
เออหน้ามันโต้
ไอ้เชี่ย เนี่ยหน้ามันจะเป็นแบบเม็กซิโกอ่ะเม็ก
ลองดูลองดู
อะไรอะไรรู้เห
ซิกันอ่ะ
ใช
รอเคยเห็นเหร่อ
จริงผมไม่เคยเห็นว่านี่คือเรมิซิโอตอนถอดหน้ากากนะมันมีแมตช์หนึ่งที่ว่าถ้ามันแพ้มันต้องถอดหน้ากากใช่ไหมพี่
เอา
ใช่
อืม
แล้วแมตช์นั้นอ่ะจังหวะนั้นอ่ะแม่งจะถอดอยู่แล้วอ่ะ แม่กูให้ไปหลับหรืออะไรสักอย่าง
เดี๋ยวนี่เป็นคือแบบเป็นปมมา
ปมในใจว่าเราอยากเห็นว่าเรมิซิโอจริงๆอ่ะคือใคร
เป็นปมนี้มา 20 ปีนี่คือสุดท้ายเราปมนี้มาคลายตอนคลิปนี้
เนี่ยเขาจะ
ใช่
เลย
มีเขียนว่า
คลิปนี้เลย
ใช่ป่ะ
เอ้ยนี่เรื่องจริงนะกูไม่ได้กวนตีน
อะไรนะ
แต่มึงอะกวนตีน กู
Size doesn't matter เพราะว่าเขาเป็นนักมวยปล้ำตัวเล็ก
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ก็เลยเขียนว่า size doesn't matter คือไซส์มันไม่ได้สำคัญเพราะว่าเขาก็ปล้ำได้อะไรเงี้ย
หูสุดจริงแบบบิ๊กโชโดนแม่งล่อหมดอ่ะ
อันนี้คือปี
จริง
98 อันนี้ตอนเขาปล้ำ WCW ยังไม่ได้ไปปล้ำ WWF
โอ้ โคตรผิว619อ่ะตุ้ม
ขอดูหน่อย
คือเขาถอดหน้ากากปั้มเลยป่ะพี่
สุด
เป็นช่วงที่เหมือนว่าบทเขาอ่ะเขาต้องการจะให้ถอดหน้ากากปล้ำเขาก็เลยเหมือนมีออกมาหนึ่งเซตมันมีสองสีมีสีนี้กับสีดำ
อืม
โอ้ถ้าเป็นสีดำ
ใช่
งามเฮ้ยแต่สีเทาก็สวยแล้วเหมือนเฟดเลยเชี่ยผมไม่เคยเห็นว่ะ
ทีนี้สีเหมือนเฟด
หน้าไม่ได้เหมือนที่กูคิดไว้นะ
ตัวนี้ขายไหมพี่
ตัวนี้ขายครับราคาสูงหน่อย
ตาต้องเอาแล้วแหละ
ตัวนี้
ตาต้องเอาแล้วแหละ
อันนี้คืออันดับที่ 5แล้วเอาต่อไปอันดับที่6
ครับ โอ้
เฮ้ยมึง
ยอันดับที่สี่
เพิ่งอันดับ5 เองเหรอวะ
4พี่อันดับที่4 เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะโอชยะ เอาตกไปแล้ว เอาสปอนเซอร์ได้ด่วนเลยกูร้อนอ่ะอันดับต่อ
เออ
ครับ
ไปอันดับที่4 ครับผม
สี่ครับผม
มาพี่อุ้ย
นี่อันนี้ไปก็น่าชอบอันนี้ชอนไมเคิล
อุ้ยสวยชอนไมเคิลนะครับผม
OVP ด้วย
อันนี้เป็น
เชี่ย
overprint
มันหายากใช่ไหมพี่มวยปั้มที่เป็น
นี่คือ อันนี้ชอนไมเคิลใช่ไหมพี่ใช่ไหม
overprint อ่ะ
ใช่ครับมวยปล้ำ overprint ส่วนใหญ่เขาจะเป็นยุคช่วงประมาณแบบสัก95อะไรขึ้นมาจริงๆมันก็มีแบบ92 93แต่ว่าที่มันเป็นลายสวยๆอ่ะส่วนใหญ่จะแบบปีสักปี94 95จะลายสวย
อันนี้ชอนไมเคิลเหรอเนี่ย
ชอนไมเคิลชอนไมเคิล
โอ
อะไรพี่
้
เอาหน้า
ดูหลังเลยพี่ขอดูหลัง
เอาหน้า
ขอดูหลังหน่อยขอดูหลัง
ข้างหลังจะเป็นโลโก้ WWF
เยลล
เยี่ย ถ้าเห็นโลโก้เนี่ยคือ90แน่นอน
ู
โลโก้นี้คือ 90 แน่นอนครับเขาใช้ถึงปี 98 มันก็หายากประมาณนึงนะ
ว่ายากเลยแหละ
ใช่ความ overprint นะแล้วตอนนี้ราคามันพุ่งไงก็จะซื้อเข้ายากหน่อย
โอ้โห ใช่ไหม แต่หล่อนะเว้ย
รอมันหล่อจนเขาก็เลยเรียกว่าเป็น
หล่อนะเว้ยบอกให้
sexy boy ไง เพราะว่าณตอนนั้นคือเขาเซ็กซี่จัดเลยอะไรเงี้ย
อันดับต่อ
ขนหน้าอกขนหน้าอก
ใช่มีคน
ไปอันดับที่3
อย่างที่สามก็จะเป็นอันนี้จะเป็นสมาคมที่เล็กรองลงมา
ฮะ
อันนี้คือซาบู
อะไรพี่ โอ้ย
ผมน่าจะ 0
เราน่าจะไม่รู้จักใช่เพราะว่าเขาเป็นนักมวยอันนี้คือเขาเป็นนักมวยปล้ำหลักอยู่ที่สมาคม ECW แต่ตอนช่วงประมาณสัก 2004 2005 เขาก็มาปล้ำอยู่ WWE แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าสมาคมมันยุบแล้วก็มาอยู่ที่ WE แทน
โอ้
อ
มันก็คือืแรเลยดิพี่ใช่ไหม
ม
ใช่ครับอันนี้ก็เอาใน
วันนี้
eBay มาก็หลายบาทอยู่อันนี้เอามาใส่เองเลย
อ๋อ คือถ้า
ก็เลยไม่ได้ขาย
โอ้
คนที่เล่นมวยปั้มอะตัวนี้แม่งก็
ตอนนี้อันดับสองแล้วใช่ปะ
สุดๆอันดับ2
ทำไมถึงให้เป็นอันดับสองอ่ะพี่ตัวเนี้ย
2 หรือ 3วะ
3
เฮ้ยสาม
คือจริงๆอ่ะอย่างที่บอกคือผมชอบ ECW เพราะมันจะเป็นมวยปล้ำที่เถื่อนที่มันดิบ
อ๋อครับ เถื่อนที่สุดแล้วใช่ไหมพี่เถื่อนที่สุด
อืม
ไม่ครับมันจะมีรายย่อยกว่าที่มันเถื่อนกว่าจะมีแบบ
ใน
ECW มีอะไรเงี้ยที่เป็นแบบมีเลื่อยไฟฟ้ามีอะไรมา
อืม
เฮ้ย
เล่นกันอ่ะ
อืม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 
เชี่ยแล้วเอาจริงปะ
มีแบบไม่หรอกเขาก็มีวิธี save มีวิธีอะไรของเข
เชี่ยแต่น่ากลัวนะ
อืม
า
พลาดก็เจ็บอะ
ใช่มีแบบกดเอฟเฟกต์ระเบิดที่อะไรเล่นกันชุด
ใจต้องได้
อืม
ใหญ่เลยปล้ำกันบนรถถังที่อะไรเงี้ยแต่อย่างเงี้ยก็คือมันเป็นยุคที่เราดูแล้วซาบูเขาเป็น star จริงๆอะเขาแบบปล้ำแบบผาดโผนนะ feel แบบเจฟฮาร์ดี้อะไรอย่างเงี้ยเลยแต่เ
อืม
มันมีคลิปใน YouTube ไหมพี่
ขาแก่ตัวใหญ่กว่ามี
น่าจะมีไหมดิดนิ้วหน่อยไหม
เนี่ยเข้าไปเลย search แบบว่าซาบู
ซาบู
กลับไปดูอ่ะ
ECW มีแมตช์หนึ่งเขาปล้ำอ่ะปกติอะมวยปล้ำอ่ะเป็นเชือกเด้งไง
อืม
แม่งเอาเชือกออกเอาลวดหนามขึงแทน
ลวด
โอ้โห เฮียโคตรดิบไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแล้วบอกว่ามันชอบเด้งอ่ะแล้วว่าจังหวะแบบเห่วี่ยงอ่ะเด้งอ่ะ
ใช โคตรมันอันเนี้ยก็เลยชอบเขาเป็นพิเศษ
โอ้
อันดับที่2เหอะ อุ้ย
อันนี้คือ Filthy Animal ครับ
ไอ้อันนี้คืออันนี้ไหม
The Animal Rolling with the Animal
ไอ้ที่มันใส่กางเกงแล้วรัดอ่ะ
นี่ไงเอ็ดดี้กาเลโล
ใช่ นี่คือเอ็ดดี้เกเรโรครับ
เอ็ดดี้เกเรโล
จำได้คนเดียว
อันนี้คือเสื้ออะไรครับพี่
นี้
มิสเตริโอนี่
ใช่
เล
ริวทังคืออะไรพี่
นี่ก็เป็นฉายาเขา
อ๋อ
ตอนที่อยู่ WCW
เชี่ย
เชียด็อก
ชื่อจริงเขาจะเป็นมิสเตอริโอเป็น K-Dog มีเอ็ดดี้เกเรโรอันนี้ก็เป็นคิดแมน
คิดแมน
คิดแมนเขาใส่หน้ากากพอพี่
ก็คือ 4ตัว ไม่ได้ถ่ายครับ คิดแมนเป็นผมยาวเลย เป็นคนผมยาวเท่ๆเลย
จำไม่ได้
ต้องเล่นเกมมันต้องกลับไป
จำไม่ได้ เออแล้ว
อันนี้อันดับ 2เลยนะ
แต่ว่าอันเนี้ยเป็น feel แบบว่าคือเขาเป็นแก๊งแบบลาตินอเมริกา
อันดับสองเลย อ่าฮะ
มันก็ต้องมากับรถ lowrider
อ๋อใช่
คู่กัน
เป็นแก๊งเขาเนี่ย Filthy
เก่งมากเลยนะและนิสัย
ท่านี้ไงท่านี้
Animal
ดีด้วย
ท่าเต้นนี่หว่า
Latino Heat อ่ะก็คือแบบเขาเป็น feel นั้นมาเลย
นิสัยดีนะ
ก็เป็นนักมวยปล้ำที่คนรักเยอะนะพี่ก็ชอบ
เออ เหตุการณ์ช็อกโลกเหมือนกันที่เขาเสีย
นี่ก็คือชอบมากก็เลยให้เป็นอันดับ2
มันชอบส่วนตัวเลยนะพี่อันนี้
ใช่ครับชอบส่วนตัวแต่ขายนะครับ ตัวนี้แต่ขายเต็มหน่อย
ขายเหมือนกัน
เราเหลือ
อันดับที่หนึ่งอันดับที่หนึ่งตบมือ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 
ที่สุดท้ายอันดับที่หนึ่งแล้วฮะ อันดับที่หนึ่งครับพี่โอ้
นี่เป็น
เหรอ
เยี่ยโอที
อุ้ยอันนี้คือใครพี่
คือใครครับพี่
อันนี้คือเรเซอร์รามอนครับ
เลเซอร์
ใช่อันถ้าพูดชื่อเนี้ยน่าจะคุ้นหูบ้างสกอตฮอลสกอตฮ
พวกผมไม่น่าเคยดูเลย
อ๋อ
อล
หนักเลย
ใช่
หนักศูนย์เหมือนกัน
สกอตฮอลเขาจะมากับ
มึงอะไม่เท่าไหร่
เควินเนชก็คือ
กูศูนย์แต่เข้าร้านมาแล้ว
ไอเสื้อ NWO ที่เราเห็นกันอ่ะ
ครับ
อันนั้นน่ะคือสกอตฮอลที่มา
อ๋อ สกอตฮอลคือคน
ใช่สกอตฮอลคือคนคือนักมวยปล้ำ
NWO คือแก๊งของคนนี้
ใช่
เชี่ยนี่
อืม
คือหัวหน้าแก๊งอ่ะ
ทีมที่เป็นหัวหน้าแก๊งของเขาเขาจะมีสกอตฮอลเควินเนชฮองโฮเกน
เชี่ยป้าย
อืม
ตรงรุ่นแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมมวยปั้ม
ใช่
OVP ประเด็นหลักๆเลยคือแบบมวยปั้มนั่นคือ OVP หายาก
หายากหายากบอกเออ
มันหายาก
คือ
กูไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
เขามีอยู่ประมาณ3ลายครับที่เป็น overprint จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นสีเหลือง ที่บางทีเราเคยเห็นนะเดรกใส่
เบรก ดีดนิ้วขึ้นไหมพี่มาหารูปให้ได้ไหม
ใช่ ได้
ดีดนิ้วเลยนี่
ตัวสีเหลืองเดรกใส่ แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นอีกคอลเลกชันนึงแต่ตัวนี้มันหายากนิดนึงเพราะว่าถ้าพูดตรงๆก็คือผมทำร้านมาตั้งแต่เริ่มขายมวยปล้ำมา4 ปี
อือฮะ
นี่คือเพิ่งจับได้ตัวแรก
เทีย4
เชี่ย
ใช่
ปี
คือขายเสื้อมือสองเราทำมานานแล้วแต่ว่าที่เราเป็น main มวยปล้ำจริงๆเรา4 ปีเพราะว่าไม่เคยเจอขายครับ
ขายไหมครับ ขาย
ใช่
ต้อง
ตัวนี้ก็
ราคาหลังไมค์แล้วกันถ้าใครอยากได้
ใช่ขอเป็นหลังไมค์เพราะว่ามันค่อนข้างสูงแต่ว่าผมมั่นใจว่าซื้อได้ถ้าชอบนะเพราะมันไม่เจอจริงๆมันไม่เจอจริงๆ
หายากก็4 ปีครั้งอะแต่แล้วแต่คนนะบางคนมัน
เนฟ ซ้ายมือ
บางคนก็อาจจะเคยเจอไงแต่ผมไม่เคยผ่านมือไง
แล้วแต่คนแล้วกันเอา
เดี๋ยวขอเลขบัญชีหน่อยพี่
ใช่
เฮ้ย
โอ้รวยจัดเลย
ไม่ติดหนี้พี่เอาไว้น่ารัก20 บาทน่ารักจะโอนคืน
ค่าเก๊กฮวยอ่ะ
เออค่าแก้มวยจะโอนคืน
ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือ10
ได้
อย่างของร้าน Chubbyboys
แฮปปี้
อ่า
เจ้าของร้านคือพี่แก๊ปนั่นเองนะฮะ
บอย ครับผม
ถ้าชอบมวยปั้มมึงมาถูกร้าน
ร้านนี้เท่านั้น
เท่านั้น
บอกเลยใครชอบมวยปั้มใครอยากได้เสื้อ
ใช่
สุดจริง
มวยปั้มมาร้านนี้นั้นมีตั้งแต่งานเก่ายันงานใหม่มีหมด่เลย
ใช
ต้องขอขอบคุณวันนี้จริงๆที่ให้โอกาสเรามาถ่ายทำนะขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ผมขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
มากครับผม
ครับ
ฝากร้านนิดนึงพี่เผื่อเขาจะเข้าไปอุดหนุน
ได้ ได้ครับก็ผมฝากเลยแล้วกันก็ถ้าใครชอบมวยปล้ำก็เป็น Chubbyboys นะครับ Vintage Tee
ดีดนิ้วพี่
อันนี้คือจะเป็นร้านที่มวยปล้ำโดยเฉพาะ
ครับ
แต่ถ้าอยากดูอย่างอื่น ผมก็จะมีอีก IG หนึ่งชื่อ Chubby เหมือนกัน จะเป็น Chubby in the House
ครับ
อ๋อ
อันเนี้ยจะขายเป็นของอย่างอื่น
แล้วก็มีเว็บไซต์
ใช่ก็
ครับ
ของทั้งหมดนะครับ มันจะลงขายที่เว็บไซต์ ก็คือ www.chubbyboysvintagetee.com ยาวหน่อย
คนไทยเข้าไปซื้อได้ไหมพี่
แต่ผมว่ามันจำง่าย คนไทยเข้าไปซื้อได้ครับ แต่ว่าราคาในนั้นมันอาจจะสูงนิดนึง ถ้าอยากได้อะไรอะแคปจอแล้วมาคุยกันที่ IG ได้
ทักแชท
แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกในเรื่องโลกออนไลน์
เลย
มาที่หน้าร้านเลย
มาหน้าร้านเลย
ที่ไหนอะพี่
พี่
ตลาดนัดรถไฟครับศรีนครินทร์โกดัง 7 33 อยู่หลังสุดเลยครับ
ล็อกเท่าไหร่พี่นั่งเจ็ด ล็อก หลังสุดเลย
หลังสุดเลยครับเข้ามาได้
โกดัง7 ล็อก33
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้
ครับ
ฝากกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย
กดแชร์กด Subscribe
ครับผม
นะครับ
แล้วต้องขอ spoil นิดนึงตลาดนัดรถไฟใช่ไหม
ครับ
คือจะมีคนถามใน Dogtez มากเลยพี่ตลาดนัดรถไฟมันมีร้านอะไรบ้างพี่
โอ้โห ผมบอกเลย
เชี่ยมันมีอะไรบ้างเอาไหม
แวะมาได้เลย
รีวิวแม่งทุกร้านเลยไหม100 200ร้านค้าเนี่ย
มันเยอะกว่า 200นะ
ที่มึงกะทำเทปแบบทั้งปีเลยทีเดียว
<laughs> เอาไหม
อยู่แต่ในนี้แหละ
เอาไหม
เอาดิ
เอาไหมร้านเนี่ยมีพี่เกตพี่โน่
เอาแบบคลิปละล้านเลยนะ
แต่ว่ามันจะเป็นไอ้นี่ไงแค่รีวิวเฉยเอาเป็นว่าลองดูคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนก็
พาไปร้านไหน
รอดูแล้วกัน
ฝากติดตามแล้วกัน
เพราะว่ามีคนถามเยอะมากยังไง
ได้
โอเค
ก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วย
ครับ
ติดตามไว้ด้วย
ครับ
ถ้าใครเจอกันมาจุ๊บ
สำหรับใครที่อยากอยู่เล่นกีฬาแล้วเราเหนื่อยแล้วเราต้องกินเค้กฮวยนะครับก็ ลุงฝากร้านนะครับ รอเล่นหน่อย เอาเค้กฮวยลุง
ต้องบอกว่าหวานใช่ไหมเนมหวานไหม
โอ้ร้านนี้หวานมาก
หมวยป้าของจริง 90นี่ก็เป็นพี่
เค้กฮวยเนี่ย
ที่เขาขาย
ข้างไอ้ร้านข้างๆเขา มาซื้อ นางคุณเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไม่ใช่มึงก็ไม่มีใครขัดกูเลย
ขอ10 บาทดิจ่ายพี่กันนะ
ไม่มีตังเงินสดไอ้เหี้ยเนี่ยมี
ขอ10 บาทจ่าย
ไม่มี
นี่
นี่
ขอ10 บาทเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยมึงลำบากพี่เขาเนี่ย
มึงยืมพี่
นี่มีเศษ
แถวนี้เขาพี่เนี่ยพี่เขาอะ
ครับผมไม่เป็นไรครับเอา
ขอบคุณมาก
พี่ขอ
จัดครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับพี่